โอ้ hello ทุกคนอยู่กับผมเอง Epehlios นะทุกคนนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร จากอีเวนต์ ฮาโลวีนนะทุกคนเป็นตัวที่ 3 นะทุกคนสำหรับอัปเดตนี้นะก็คือ Ryuk นะทุกคนนะ จาก Death Note นะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าชื่อถูกหรือเปล่านะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่า ซึ่งนี่นะทุกคน Ryuk ก็จะมีประมาณนี้ก็คือมีที่สวมใส่นะทุกคนนะ stat เป็นประมาณนี้นะทุกคนนะ ส่วน ของพวกนี้ไม่มีประโยชน์กับทุกคนนะเดี๋ยวเราก็ไปดูในเกม ซึ่ง Ryuk นี่ใช้ของอีโวเป็น อันนี้ครับทุกคน ปีกนะทุกคนนะ เป็นปีกของ Ryuk เขาเองนะทุกคนนะ ถูกปะอันนี้โอเค ถูกอันนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่านะทุกคนนะ โอเค let's go อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ฟาร์มเงินเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยดีกว่านะทุกคน ประมาณนี้ Ryuk นะทุกคนนะ เวล85ทุกคนนะ แล้วก็ใช้ค่าวางอยู่ที่ 1,750 แล้วก็มี buff อวตารทุกคน เป็นธาตุมืดนะทุกคนนะ ไม่มีผลอะ buff อวตารไม่ผลนะทุกคนก็คือ Ryuk เนี่ย แทบเป็นตัวที่ ไม่เก่งที่สุดกระจอกที่สุดในอัปเดตนี้เลยดีกว่านะทุกคนนะ ไม่เก่งเลยนะทุกคนในอัปเดตนี้อ่ะเรามารีวิวกันเลยดีกว่า อ่ะ Ryuk ไหนลองตีดิฮะทำอะไรอะ <laughs> ตัวมีมนี่หว่า <laughs> ตัวมีมเอาเขาได้ทำการตีเป็นตัวเดี่ยวนะทุกคนนะ เอารถ เขาเรียกว่าอะไรดีอะ รถของ Lightning McQueen ชนนะทุกคนนะรถ <laughs> Lightning McQueen ชนเลยนะทุกคนนะประมาณนี้ นี่ขั้นแรกนะทุกคนนะ ไม่ต้องพูดถึง damage ง่อยมากทุกคนนะ ความสามารถที่เขามีก็คือ เขาจะมีโอกาส 3% นะทุกคนที่เขาจะโจมตีใส่มอนไม่ว่ามอนตัวนั้นจะเลือดเยอะเท่าไหร่ หรือเยอะมากแค่ไหนนะทุกคนนะ ก็จะตายแน่นอนนะทุกคนนะ ตายอย่าง 100% เลยนะทุกคนนะ แต่มีโอกาสแค่ 3% เท่านั้นนะทุกคน ซึ่ง โอกาส 3% แล้วไม่โดนบอสด้วยนะทุกคนนะ ก็คือใช้กับบอสไม่ได้นะทุกคนนะ คือบอสนี่บางตัวนี่ก็โห บางตัวเลือดเยอะก็ใช้ไม่ได้นะทุกคนนะ ก็อยากใช้ใส่บอสด้วยโห ถ้าเคลียร์บอสภายในช็อตเดียวได้ก็คือดีนะทุกคนนะ เรามาดูความสามารถของเขาเลยดีกว่าเรามาดูระยะของเขาแล้วก็ขั้นอัพของเขาเลยดีกว่าทุกคนนะ Ryuk เนี่ยมีขั้นอัพอยู่ที่ 8 ขั้นนะทุกคนนะ เริ่มมาเลเวล0นะ damage ตามนี้เลย31 แล้วก็ระยะ 23 แล้วก็ความเร็วโจมตี 6 วินะทุกคนนะ ประมาณนี้ ขั้นแรกนะทุกคนเพิ่ม damage มาที่เท่าเดิมนะทุกคน damage เท่าเดิมเพิ่มระยะมาที่ 26 ความเร็วการโจมตีเท่าเดิมใช้ค่าที่ 2,550 นะทุกคนนะเอ้ย 2,250 นะทุกคนนะ ขั้นต่อไป Ryuk เพิ่ม damage เท่าเดิมนะทุกคนนะ แล้วก็ระยะ 29 เพิ่มจาก 26 มา 29 แล้วก็ความเร็วการโจมตีอยู่ที่ 6.3 วิเท่าเดิมนะ 6.1 วิเท่าเดิม โอเค ใช้ค่าอยู่ที่ 3,400 ทุกคนนะ อัพไป ขั้นต่อไป damage เท่าเดิม ระยะเพิ่มมาที่ 31 แล้วก็ความเร็วโจมตีเท่าเดิม มีท่าใหม่ทุกคนนะ ใช้ค่าอัพอยู่ที่ 6,000 นะทุกคนนะ อัพไป ไหนลองดูท่าดิ มันจะเป็นมีมอีกไหม อันนี้เป็นอุกกาบาตแล้วทุกคนนะ ใช่ปะใช่อุกกาบาตปะเป็นอุกกาบาตนะทุกคนนะ อุกกาบาตตกใส่ โอ้ โอกาสโคตรน้อยเลยทุกคนนะ ในโลกเรานี่โอกาสน้อยมากเลยทุกคนในการที่อุกกาบาตจะตกใส่หัวเรา อยู่ๆเราเดินไปเดินมาโอกาสตกใส่หัวเราเฉยเลยทุกคนนะ โอกาสน้อยมาก อ่ะ ขั้นต่อไปขั้นที่ 4 เพิ่ม damage เท่าเดิมระยะเพิ่มมาที่ 34 แล้วก็ ความเร็วการโจมตีเท่าเดิม ใช้กราฟที่ 10,000 นะทุกคนนะ อัพไป ขั้นต่อไปขั้นที่ 5 damage เท่าเดิม เพิ่มระยะมาที่ 37 นะทุกคนนะ จาก 34 เพิ่มมา 37 เป็นไฮบริดแล้วทุกคนนะ หลังจากที่เป็น อุกกาบาตนะทุกคนนะ คือข้อดีมันจะไม่มีเลยนะทุกคนนะ คือดูจากการเล่นแล้วไม่มีเลยทุกคนนะ เป็นตัวตีเดี่ยวด้วยทุกคน ตีเดี่ยวด้วย มันก็เลยไม่มีประโยชน์เลยนะ ขั้นที่ 5 เพิ่ม damage เท่าเดิมระยะเพิ่มมาจาก 34 ไป 39 เอ้ย 37 นะทุกคน ความเร็วโจมตีเท่าเดิม ใช้ค่าอยู่ที่ 15,000 นะทุกคนนะอัพไป ขั้นที่ 6 มีท่าใหม่ทุกคนนะ เพิ่ม damage มาที่ 31 นะทุกคนเท่าเดิมเลย แล้วก็ระยะเท่าเดิมนะทุกคน แล้วก็ความเร็วโจมตีเท่าเดิม ใช้ค่าที่ 10,000 นะทุกคน ใช้ค่าอยู่ที่ 10,000 นะ อัพไป มีท่าใหม่ด้วย ไหนลองดูสิ มีอีกไหม ไหนดูดิ โอ้โห อันนี้อุกกาบาตเยอะกว่าเดิมอีกนะทุกคนนะ คือประเด็นคือมันเหมือนแบบมันจะเยอะนะทุกคน มันแบบดูเหมือนจะตีเป็นวงใหญ่นะ ตีตัวเดียว เฮ้ยฆ่าได้หนึ่งตัวแล้ว เฮ้ย เอาเรื่องนะทุกคน เขาสามารถฆ่าได้หนึ่งตัวแล้วสุดยอดไปเลยนะทุกคนนะ ผมไม่เคยเห็นอะไรที่ดีขนาดนี้มาก่อนเลย โอเค อ่ะ ขั้นต่อไปขั้นที่ 7 damage เท่าเดิม ระยะเพิ่มมาที่ 39 แล้วก็ความเร็วการโจมตีเท่าเดิม ใช้ความที่1,000 เอ้ย 15,000 นะทุกคน อัพไป เอ้ย 15,000 นะทุกคน อ่ะ ขั้นสุดท้าย damage เท่าเดิม ระยะเพิ่มมาที่ 41 ความเร็วการโจมตีเท่าเดิม ใช้ความที่ 15,000 นะทุกคน อัพไป เอ๊ะ มีแค่นี้ เอาจริงนะทุกคนนะ มีแค่นี้เลยนะทุกคนสำหรับลุค คือผมไม่น่าหาอวตารให้มันเลยนะทุกคนนะ ช่างมันไม่เป็นไร ถือว่าเรามาเท่ๆนะทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่มีมในอัปเดตนี้เลยนะทุกคนนะ ไม่เก่งไม่อะไรเลยทุกคน ไม่มีประโยชน์ด้วยนะ ไม่ควรหา ไม่ควรใช้ด้วย โอ้ไม่รู้จะเอามาทำไมเนี่ย เอาเถอะ ไม่เป็นไรนะทุกคนนะ ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่สามารถเก็บเอาไว้เล่นๆได้นะทุกคน เผื่ออัปเดตหน้าเขาจะมี เผื่ออัปเดตในอัปเดตต่อไปเขาอาจจะมีไลท์มาก็ได้ทุกคน อาจจะได้ใช้ก็ทุกคนนะ อาจจะได้ใช้ไลท์ยางอามิก็ได้นะทุกคนนะ อ่ะ ไป โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด LIKE กด Share กด Subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนนะ และอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคน เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ทุกคนนะสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะ See you again next time bye เจอกันคลิปหน้าครับ